เอาละครับขอกราบสวัสดีเพื่อนๆชาวไทยหัวใจโปเกมอนโกครับวันพุธนะครับ ที่หัวหน้าซากากิจะเปลี่ยนเจ้า ลาติอัสมาเป็นลาติออสหรือเปล่า <laughs> เรียกชื่อไม่ค่อยจะถูกนะครับผมก็ไม่เป็นไรครับวันนี้ก็ต้องบอกว่าเจ้าตัวสีแดงเนี่ยนะครับมันเรียกว่าอะไรไม่รู้ว่าลืมชื่อแล้วครับอัสกับออส อุสกับโอสอะไรก็ไม่รู้นะครับผมหัวหน้าซากากิวันสุดท้ายนะครับสำหรับเจ้าลาติออสสีแดงนะครับ <laughs> ก็เดี๋ยวผมจะแอบเข้าไปดูก่อนครับว่าหัวหน้าซากากิใช้ตัวอะไรบ้างนะครับ3ตัวนะครับเดี๋ยวลบก่อนนะของเต็มเดี๋ยวไม่ได้ของนะครับนี่นะครับเดี๋ยวใช้ไคลิกี้นะครับโรสเลสแล้วก็เดย์นะครับเข้าไปเช็คตัวนะครับว่ามีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูผลกันครับว่าจะเป็นอย่างไรครับ เอาละครับเมื่อสักครู่นี้แพ้แบบราบคาบนะครับแล้วเราก็ได้เซตที่จะชนะมันมาแล้วนะครับผม <laughs> นั่นก็คือไคริกี้ครับไคริกี้ครับแล้วก็เกงก้านั่นเองครับเจ้าลาติอัสนะครับตัวสีแดงเนี่ยนะครับน่าจะแพ้ธาตุมืดธาตุผีธาตุแมลงนะครับ แล้วก็น่าจะเป็น fairy ด้วยซ้ำนะครับประมาณนี้นะครับผมตัวแรกที่เจอครับเป็นเจ้า เพอร์เซียเหมือนเดิมนะครับผม เจ้าเพอร์เซียก็คือเจ้าเนี้ยที่เป็นร่าง2นั่นเองนะครับก็ใช้ไคริกี้ที่เป็นท่าต่อสู้เนี่ยนะครับสู้แบบรัวๆเลยนะครับเนี่ยครับกดแบบไม่ยั้งเลยนะครับแล้วก็เอาเจ้าไคริกี้อีกตัวหนึ่งนะครับมาทิ้งไว้เป็นตัวที่2ครับเผื่อไว้สู้กับเจ้า ไรฮอนใช่ไหมมันชื่อไรฮอนใช่ไหมครับ เจ้าแรดร่าง2นั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าเราจะสามารถสู้กันได้หรือเปล่านะครับแหมแต่ว่าตอนนี้ก็กดรัวๆอย่างเดียวแล้วครับแล้วก็ใช้ท่าที่เป็นท่าต่อสู้อย่างเดียวเลยนะครับผม ทางเจ้าเปอร์เซียเนี่ยครับค่อนข้างจะตีง่ายกว่าปกติหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับหรือเป็นเพราะว่าเจ้าไคริกี้ของผมเนี่ยอัพตัวมาแล้วนะครับ รอบที่แล้วที่ ตีไปนี่ก็อัพตัวมาเยอะพอสมควรเลยนะครับผม นี่ครับก็สบายๆครับก็กดท่าชาร์จรัวๆไปเลยครับ เจ้าท่าชาร์จในการ โจมตีนะครับค่อนข้างจะเร็วพอสมควรเลยนะครับนี่ครับเจอกับเจ้าไซดอนนั่นเองครับแหม ร่างหนึ่งนี่ไลฮอนใช่ไหมครับร่างสองนี่ไซดอนใช่ไหมนะครับ จำไม่ค่อยจะได้นะครับผม นี่ครับก็ใช้ท่าโจมตีนี่นะครับ Cross Chop เนี่ยครับ ค่อนข้างจะตีเร็วเลยเนี่ยครับตายไปหนึ่งตัวแล้วครับเจ้าคาริกี้ก็ซัดอีกตัวหนึ่งแบบรัวๆเลยนะครับผม <laughs> แล้วก็ติดท่าต่อสู้ไปครับปัญหาก็คือว่าเจ้าเนี่ยนะครับ ลาติอัสนะครับตัวสีแดงเนี่ยครับเดี๋ยวผมอ่านชื่ออีกทีหนึ่งนะครับ มัน เป็นตัวที่ชนะธาตุต่อสู้ครับ นี่ครับโอ้โหโจมตีไปนะครับลาติอาสนะครับผมสีแดงนะครับลาติอาสนะครับเจ้าสีน้ำเงินน่าจะเป็นลาติโอสนะครับ <laughs> ใช้ท่าต่อสู้โจมตีไม่ได้ผลครับ ต้องเปลี่ยนมาเป็นท่าหินนะครับ นี่ครับ ก็ดีกว่าเดิมหน่อยนะครับ แต่ก็ช่วยอะไรไม่ได้ครับ เจ้าลาติอาสโฉบทีเดียวนี่ก็ตายเลยครับนี่ครับ แหมลาติอาสสีแดงนะครับผม แล้วก็มาเจอเกงก้าครับ ข้อดีของเกงก้าก็คือเจ้าลาติอาสเนี่ยนะครับ แพ้ทางครับ แต่ดูสิครับ มันโฉบมา 2-3 ทีนี่ครับ เกงก้าเกือบตายครับ <laughs> แต่ต้องลุ้นครับ ตอนนี้ต้องกดท่าชาร์จแบบให้เร็วเลยนะครับ นี่ครับ เพื่อที่จะชาร์จไปนี่นะครับ ไม่ตายนะ เหลืออีกนิดนึงต้องตีซ้ำอีกหนึ่งทีนะครับ โอ้โห เกือบจะไม่รอดครับ เกงก้านะครับผม ถ้าจะให้ดีนะครับ อยากให้เพื่อนๆใช้ท่าผีที่มันเร็วกว่านี้นะ <laughs> ไม่แน่ใจว่ามันมีหรือเปล่าเจ้าเกงก้าเนี่ยนะครับ Shadow Ball นี่ก็ ถือว่าแรงแล้วนะครับ แต่ว่าชาร์จช้าเหลือเกินนะครับ ไปดูกันครับว่าเราจะได้ลาติอาสที่เป็น Shadow Pokemon เนี่ยนะครับ IV สวยหรือเปล่า โอ้โห ไม่ใช่ Shiny ครับ ลืมลุ้น Shiny ไปเลยครับ Shiny น่าจะเป็นตัวสีทองใช่ไหมตัวนี้ สีทองหรือสีเขียวอะสีทองนะ ตัวสีเขียวนี่น่าจะเป็นของเจ้าลาติออสนะครับผม อันนี้ลาติอาส อันนั้นลาติออสนะครับ <laughs> โอ้โห ก็กลัวหนีครับ ใช้เบอร์รี่ทองเลยนะครับ <laughs> เรียบร้อยครับ ผมจับได้ในบอลแรกเลยนะแหม3 Candy กับ 3 XL Candy ครับ 743 ครับ IV โอ้โห ดาวเดียวไปเลยครับ โอ้โห IV ต่ำเตี้ยเรียดินมากๆครับ น้อยมากครับ ก็ไม่เป็นไรครับ โอเคครับ ก็ถือว่าเราได้ เก็บตัวนะครับ เก็บไว้ก่อนนะครับผม แล้วก็ลองดูซิว่าเราจะไปลงแรงนะครับ 1,500 เนี่ยไหวหรือเปล่านะ โอ้ ได้อยู่นะครับ ใช้แค่ 39 Candy เองนะครับ เนี่ยครับ 39 40 Candy นะ ประมาณนี้เองนะครับ แต่ก็แม่ไม่ถึง 1,500 ดีนะ ก็ไม่โอเคเท่าไหร่นะครับ เอาละครับ ก็เดี๋ยวลองจับแถวๆนี้ดูก่อนนะ เผื่อมี Shiny นะ <laughs> ไม่น่าจะมีง่ายๆนะครับผม โอ้โห นะครับ ช่วงนี้ Shiny ไม่ค่อยออกเลยนะครับ แหมได้มาล่าสุดก็เจ้า เอาละครับ เอาชนะหัวหน้าใหญ่แก๊งล็อกเก็ตได้ 5 ครั้งเองนะครับ โอ้ ชนะแค่ 5 ครั้งนี่ เดี๋ยวไปดูตัวกันดีกว่าครับ ว่าเราชนะเข้ามา 5 ครั้งเนี่ยนะครับ มีตัวอะไรที่เราได้บ้างนะครับ ก็น่าจะมีพวกมิว พวกลูเกียอะไรพวกนี้แหละนะครับผม Shadow นะครับ เดี๋ยวพิมพ์ เอ้า พิมพ์มันไม่ขึ้นให้นะ ไปกดไอ้นี่ดีกว่านะ นะครับ พิมพ์ไม่ค่อยขึ้นหรอกครับ ต้องไปกดแท็กที่เขาติดไว้ดีกว่านะครับ ดูเพิ่มเติมนะ แล้วก็ไปที่ Shadow Pokemon นี่ครับผม ลาติอัสตัวแรกครับ ตัวต่อไปก็น่าจะเป็นนี่ครับ ลูเกียครับ เป็นลูเกียครับ นี่ครับ ลูเกียนะนี่ครับ หลังจากชนะหัวหน้าซากากิครับ แล้วก็ตามไปที่เจ้าตัว โฮโอ โฮโอครับโฮโอหนึ่งตัวแล้วก็โฮโออีกหนึ่งตัวมั้งรอบนั้นรู้สึกว่าจะ มีบัตรถึง2ใบเลยไม่รู้มาได้ไงนะครับผมบัตร แล้วก็มิวทูนะมิวทูนะครับได้มาตัวหนึ่งนะครับผม ได้มาตัวหนึ่งนะครับผม แล้วก็ตัวต่อไปก็เป็น น่าจะหมดแล้วนะ นะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับคงต้องขอลาไปก่อนไว้แต่เพียงเท่านี้ครับแล้วพบกัน ในคลิปวิดีโอถัดไปสวัสดีครับ